สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาทำขนมวุ้นนะคะ
ขนมวุ้นนะคะ ขนมวุ้นค่ะ
ส่วนผสมมีดังนี้นะครับ ก็จะมีน้ำน้ำตาลทรายผงวุ้น สีผสมอาหาร กะทิ ท้ายสุดที่ไม่อยากจะลืมเลย ก็คือ น้ำผักผลไม้นะคะ สมูทตี้ผักจิโกะมีให้เลือกสองแบบ ช่วยบำรุงร่างกายสายตาของเด็กๆนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เราจะมาทำน้ำกะทิกันนะครับ ก็คือเทกะทิเข้าไปใส่ผงวุ้นเข้าไปนะครับ กับกะทินะครับ ก็จะรวมกันกลายเป็นน้ำกะทินะครับ ต่อไปนะครับ เราจะนำกะทินะครับ ไปใส่กับแม่พิมพ์ อันไหนก็ได้ แต่อย่าใส่ sunflower ก็ได้กันนะครับ โอ้ย ตอนต่อไปเทผงวุ้นเข้าไปเลยนะคะ คนจึงวุ้นอิ่มตัวนะครับ พักไว้สิบนาทีนะคะ ตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาน้ำมาต้มกับผงวุ้นนะครับ ต่อไปเราจะเทน้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ ทั้งหมดแล้ว คนจนน้ำเดือดอย่าให้มีเม็ดวุ้นติดออกมานะครับ ต่อไปเราจะมาผสมเป็นสีเขียวบ้างนะครับ เป็นสีแบบธรรมชาติธรรมชาติ ที่สำคัญนะครับก็คือน้ำผักผลไม้นะครับ เอาใส่ด้วย ผสมให้เข้ากันนะครับ เมื่อผสมเสร็จแล้วนำไปลงในพิมพ์นะครับทำหลายๆสีทำหลายๆชั้นจะได้สวยงามนะครับ นำน้ำผักผลไม้จิโกะมาผสมสีเพิ่มอีกนะครับนำสีผสมอาหารหยดลงไปเลยนะครับ เป็นสีแดงที่สวยมากเลยครับ นำน้ำวุ้นที่ผสมกับน้ำจิโกะเทลงพิมพ์ ตอนนี้วุ้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวนะครับ ทำไมแช่ตู้เย็นแบบนี้นะครับให้มันแข็งตัว
Wow!
ตอนนี้วุ้นของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับประทานกันนะครับ โอ้โห เราจะมาแกะชิมกันแล้วนะคะ แรงบันดาลใจที่เอเบิลอยากทำวุ้นแฟนซีน้ำผักเพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายน้องเอเบิลกับน้องเอยาชอบทานมากๆเลยครับ ซึ่งเป็นเมนูทานเล่นที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ เลยอยากทำเป็นของขวัญให้คุณแม่ปีนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็แกะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นของเอเบิลอันนี้นะครับเป็นของเออา นี่คือวุ้นแฟนซีของพวกเรานะครับ สวยมากเลยครับ
เก่งมากเกินนะ
ทำมาจากน้ำผักผลไม้จิโกะนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายสายตาของเด็กๆนะครับ มาชิมกันเลย หนึ่งสองสาม
อร่อยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย